พี่ครับเลือก Tech Stack เลือก Dev Stack เลือก Stack Stack อะไรวะเนี่ย เลือก Dev Stack เนี่ยเลือกกันยังไงดีนะ
BorntoDev
ฮัลโหล สวัสดีครับ ชาว dev ทุกท่านครับ อยู่กับผมเปรม borntodev อีกแล้วนะครับ ปิงโอเคนะ จะต้องบอกทุกคนเลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเป็นคำถามที่เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ พี่ครับเลือก Tech Stack เลือก Dev Stack เลือก Stack Stack อะไรวะเนี่ย เลือก Dev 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 เลือก Dev Stack เนี่ยเลือกกันยังไงดีนะครับ เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็มีแนวทางในการเลือกหลากหลายเลยเนาะ บางคนโอ้โหพี่ครับของใหม่ของใหม่ไปลองดูไหมไปลองอะได้นะฮะ แต่ว่าเอาไปลองกับ production จริงเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวในวันนี้เรามาลองดูกันนะว่ามันมีchecklist มี criteria แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ Tech Stack Dev Stack ในตอนนี้กันบ้างนะฮะ จะต้องบอกนะว่าคลิปนี้ถ่ายในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ดังนั้นแล้ว สองพันยี่สิบสี่ อาจจะมีของที่มันใหม่กว่านี้ก็ได้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยดูคลิปนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยแล้วอันไหนมันยังเจ๋งอยู่ใช้ได้อยู่ หรือว่ามีอันไหนแนะนำเนี่ยก็พิมพ์ไว้ด้านล่างได้ด้วยนะมาคุยกัน ก็จะต้องบอกนะฮะว่าเวลาเราจะเลือกของอะไรเข้ามานะครับผมอารมณ์เหมือนกับเราสร้างบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าในวันนี้นะครับโอ้โหมีใครสักคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยพี่ครับมันมีบ้านเทคโนโลยีใหม่นะทำจากเอ่อพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเอามาใช้ไหมนะครับแน่นอนว่าคุณอาจจะเลือกใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณโอ้โหเป็นมาสายวัยรุ่นสายแบบของใหม่ต้องมาเลยเนี่ยนะครับคุณอาจจะลองใช้นะครับแต่ว่าการลองใช้นั้นเนี่ยในช่วงยุคแรกๆของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องมีต้นทุนที่มากกว่าชาวบ้านอยู่แล้วจริงไหมไม่ว่าต้นทุนนั้นนะจะเป็นต้นทุนที่เงินนะฮะอย่างเช่นแบบเอ้ยมันอาจจะแพงหรือเปล่านะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับผมต้นทุนในฝั่ง dev เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของด้านเทคนิคนั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่ามันมีของใหม่อะไรเพิ่งมาตอนนี้เลยนะแบบเวอร์ชันศูนย์จุดอะไรพวกนี้เลยนะครับหนึ่งอย่างที่ต้องระวังเลยก็คือเอ้ยต้นทุนอาจจะสูงไปไหมนะครับในการที่จะเรียนรู้สิ่งนี้ ถ้าเทียบกับว่าเราเนี่ยไปเรียนรู้สิ่งอื่นๆเนาะดังนั้นแล้วการที่เลือกของมาสร้างบ้านนะครับก็คล้ายๆกับการที่เลือกของมาสร้างโปรเจกต์ซอฟต์แวร์นั่นเองนะฮะโดยในคลิปนี้นะผมทำห้า checklist เนี่ยให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถลองเอาไป follow ตามได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดโปรเจกต์เราเป็นแบบนี้นะครับเราควรที่จะเลือก Tech Stack หรือว่าเลือกของ library ต่างๆ Framework ต่างๆ อะไรมาใช้ยังไงดีนั่นเองนะฮะสำหรับข้อแรกนะครับทุกคนหนึ่งอย่างที่ต้องดูก่อนที่จะเลือกของเลยเนี่ยนั่นก็คือ Project Requirement ครับต้องดูก่อนนะว่าความต้องการของโปรเจกต์เราคืออะไรนะครับสมมุติในตอนนี้คุณต้องการจะสร้างเว็บแชทนะครับผมเราก็จะต้องรู้นะว่าเอ้ยเว็บแชทเนี่ยมันต้องมีเก็บข้อมูลอะไรบ้างเนาะบางครั้งอาจจะต้องใช้ real time database เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะคุยโต้ตอบกันแบบเรียลไทม์เลยนะครับพิมพ์ปุ๊บมาปั๊บพิมพ์ปั๊บมาปุ๊บพิมพ์ปุ๊บปุ๊บมาปั๊บปั๊บเอ้ยอะไรวะเนี่ยนะฮะเอออะไรแบบนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเลือกเครื่องมือแบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณนะครับต้องการเอาเว็บแอปตัวนี้เนี่ยนะครับไปเป็น mobile app ด้วยนะครับเราก็ต้องมาลองดูว่าทำยังไงเนาะที่ตัวโปรเจกต์ตัวนี้จะถูกสร้างขึ้นมาบางครั้งเราอาจจะสร้างขึ้นมาทีเดียว อย่างเช่นในตอนนี้นะฮะถ้าเกิดเราทำตัวเว็บแอปตัวนี้เสร็จเอ้ยอยู่ๆอยากจะไปเปลี่ยนเป็น mobile app นะครับเราก็ต้องมาลองดูนะว่าเออเราเนี่ยจะต้องมีความรู้เพิ่มเติมตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็รวมถึงตัวโปรเจกต์เนี่ยนะครับมันมีอะไรที่ต้องทำบ้างนั่นเองนะครับข้อแรกของเราเนี่ยคือให้ไปลองดูนะว่า Project Requirement มันมีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปเลือกเครื่องมือหรือว่าของมาใช้โอเคนะเรื่องที่สองครับผมก่อนที่เราจะเลือกของมาใช้เนี่ยนะครับก็จะต้องดู ทีมของเราก่อนนะครับ หลายครั้งครับผม โอ้โห อยู่ๆเทรนด์ตอนนี้เรามา JavaScript Node.js TypeScript เลยนะครับ หันกลับไปดูครับผมทีมเราเขียน พี เอช พี กันอยู่เลยนะฮะ ไม่ได้บูลลี่นะฮะ แต่ว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ มันมีแหละนะฮะ แน่นอนครับผมว่าการที่อยู่ๆคุณจะสวิตช์ของที่เป็น พี เอช พี ไปใช้ Node.js ไปใช้ Express ไปใช้อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ มันต้องมีต้นทุนในการเข้าไปศึกษาอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ๆนะครับ คุณเอ้ยเชี่ยวชาญด้าน พี เอช พี อยู่แล้วนะครับทำติดต่อทำอะไรเซิร์ฟเวอร์ทำติดต่อกับ Database อะไรได้แล้วเนี่ยนะครับ การที่อยู่ๆคุณต้องไปติดต่อกับ Database โดยใช้ JavaScript ทั้งหมดเนี่ยนะครับ อาจจะมีบางเรื่องที่อ่าโอเค มันใช้ร่วมกันได้ไอ้ เอส คิว แอล อะไรเงี้ยมันอาจจะใช้ด้วยกันได้เนาะนะครับ แต่มันจะมีบางเรื่องครับที่ถ้าเกิดเราคิดว่าตอนเนี้ยเรารู้แล้วเราหยิบมาแค่นี้ใช้อาจจะเกิดปัญหาอื่นๆตามมาได้นะฮะ อย่างเช่นปัญหาอะไร อย่างเช่นปัญหาเรื่องของ security นะครับ อย่างเช่นปัญหาในรูปแบบของการทำงานเนาะ การทำงานแบบนี้อาจจะ work ใน พี เอช พี แต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนมาเป็น Express เนี่ยนะครับ มันอาจจะต้องมีบางอย่างที่จะต้องจัดการนั่นเองนะครับ ดังนั้นตัวนี้ต้องลองดูนะว่าในทีมเราถนัดอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นโปรเจกต์ที่เร่งด่วน เป็นโปรเจกต์ที่budget ไม่ได้เยอะ โอ้โห เวลาไทม์ไลน์กระชั้นชิดนะครับ ลองดูของที่ถนัดแล้วก็ค่อยเอาไปสร้างเป็นตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ และสามครับผมก็คือมาลองดูครับผมว่าการสเกลหรือว่าการขยายขนาดนะผมของโปรเจกต์เนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นไหม แล้วถ้าเกิดขยายเนี่ยมันขยายไปแบบไหนนั่นเองนะฮะ ขยายแบบไหนในที่นี้คืออะไรครับ ขยายแบบไหนก็มีทั้งแบบแนว horizontal กับ vertical เนาะนะครับ คล้ายๆกับเวลาเราเรียนเรื่อง cloud เลยนะครับ ขยายโดยการเพิ่มจำนวนเซิร์ฟเวอร์ขึ้นนะฮะ หรือว่าขยายโดยการเพิ่มสเปคอะไรต่างๆขึ้นนั่นเองนะครับ บาง stack นะครับผมหรือว่าเครื่องมือบางตัวเนี่ยนะครับก็รองรับการขยายได้ดีมากๆเลยเนาะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณไปทำบน Docker ทำบนนู่นบนนี่บนนั่นเนี่ยนะครับ โอ้โห แน่นอนว่าการทำงานเนี่ยนะครับหรือว่ารวมถึงรูปแบบในการสเกลเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะทำได้ง่ายกว่าการที่คุณเขียนอะไรสักอย่างมาทีละตัว get ใช่ไหมดังนั้นครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็ควรที่จะมาดูด้วยนะว่าเครื่องมือที่เราใช้มันรองรับการสเกลไหมถ้าเกิดว่าระบบของเราเป็นระบบเล็กๆ ใช้งานภายในกันแค่ไม่กี่คนนะครับคุณไม่ต้องคิดถึงเรื่องนี้ขนาดนั้นก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบที่ต้องมีลูกค้าใช้นะครับโอ้โหมีโอกาสที่จะเติบโตอยู่แล้วทำ e-commerce ทำอะไรนะครับตรงนี้ก็จะต้องดูไว้ด้วยนะฮะเรื่องที่สี่ครับคือเรื่องของ performance ครับอันนี้เนี่ยเราลองไปดูตาม document เนาะหรือว่าดูตามบล็อกในการเปรียบเทียบต่างๆ ได้เลยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดในกรณีเฮ้ย Node.js นะครับผมไปเทียบรับ request กับเจ้าตัว .NET อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นตามอินเทอร์เน็ตนะว่าเออในช่วงแรกๆของ .NET อาจจะมีการกิน memory มากกว่าในระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ย request มันเริ่มเยอะแล้วนะครับมีการจัดการอะไรเริ่มเยอะแล้ว ตัวทางฝั่ง .NET เนี่ยนะครับก็ทำงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเรียกได้ว่าในระดับองค์กรทั่วไปเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยเนาะอันนี้เนี่ยก็คือให้เราเนี่ยลองไปดู research นะฮะว่าเรื่องของ performance ของแต่ละเครื่องมือแต่ละ tools นะฮะมันแตกต่างกันยังไงนั่นเองนะครับและสุดท้ายครับผมก็คือเรื่อง community ครับอันนี้ไม่ดูไม่ได้นะฮะก็คือไปดูด้วยนะครับว่าไอ้ของที่มันออกมาเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไร แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับมีการพัฒนากี่คนนะครับไปดูจากลิงก์ GitHub ของเขาก็ได้นะครับว่าเฮ้ยมีคนกดหัวใจกดดาวนะฮะกี่คนนะครับแล้วก็เจ้าตัว issue ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีมากไหมเวลาเปิดมาปุ๊บแล้วมันมีคนช่วยปิดไหมและรวมถึงไปดูด้วยครับว่า release ล่าสุดมันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่นั่นเองนะฮะสำหรับห้า checklist เมื่อกี้คือห้า checklist นะที่เราจะเอาไว้ดูนะเวลาเราจะเลือกเครื่องมืออะไรมาใช้นะครับแต่ถ้าถามว่าในปี สอง สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะทำงานสาย Dev หรือว่าสายอะไรที่เกี่ยวกับสาย Tech เนี่ยนะครับ มันมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง มาลองดูทีละตัวกันดีกว่าฮะ ตัวทางฝั่งแรกครับกับการทำ Cloud Native Architecture ครับ จริงๆ ในยุคนี้เนี่ยแทบจะเป็น Cloud Native แบบโอ้โหมาแรงมากๆเลยนะครับ ทุกอย่างแทบจะถูกออกแบบมาเพื่อการทำงานบน Cloud โดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับ ถามว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างแน่นอนครับ ก็คงไม่พ้นกับ Kubernetes เนาะนะครับ การใช้งาน Docker นะครับ หรือรวมถึง Serverless ต่างๆ ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Azure Function นะครับผมหรือว่าเป็นทางฝั่ง เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยที่มีเรื่องของ Lambda อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถลองไปศึกษาดูได้เนาะนะครับ Kubernetes โอ้โหแน่นอนครับ สอนกันเกลื่อนเลยนะครับ การใช้งาน Docker ก็แทบจะเป็น หนึ่ง requirement เลยเนาะของการทำงานสาย Dev ในยุคนี้เลยนะครับ ส่วน Serverless คืออะไร ก็คือการที่เราเนี่ยสามารถทำแอปของเราครับผมสักตัวหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็น Service อาจจะเป็นอะไรก็ได้เนาะนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปกังวลเรื่องเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับก็เขาเนี่ยจะมีบริการในการจัดการให้เราเลยเนาะอันนี้ก็เป็นของที่เออในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยฮิตกันในฝั่งของ Cloud Native Architecture นะฮะต่อมาครับเป็นฝั่งของ Full Stack กันบ้างดีกว่าครับ แต่วงเล็บไว้นะว่าเป็นพวกสาย JavaScript กับ TypeScript นะฮะ แน่นอนครับว่าเครื่องมือ Tool Library หรือว่า Framework ที่แนะนำกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น React ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ บางคนอาจจะบอกว่า Angular ก็ก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะ หรือรวมถึงครับผม Vue ครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเคยเขียน Angular กับ React มาเนี่ยคุณจะรัก Vue มากๆเลยนะครับ มั่นใจเลยเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าผมชอบ Vue เหมือนกันนะฮะ ไม่แหละนะครับ มันอาจจะมีbias บ้างนิดหน่อยแต่คุณลองไปดูนะฮะแล้วคุณอาจจะหลงรักเนาะนะครับเฮ้ยผมไม่ได้ขายนะ เอออ่ะไปอยู่ตัวต่อไปดีกว่า และตัวต่อไปครับผมก็คือ Node.js นั่นเองครับ ก็คือเป็นตัว runtime เนาะนะครับที่เราสามารถเขียน JavaScript ลงไปทำงานฝั่งเซิร์ฟเวอร์ได้นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าทั้ง สาม สี่ ตัว ห้า ตัวนี้นะครับที่เราพูดถึงนะครับทำงานได้ทั้งฝั่ง front end แล้วก็ back end เลยนะครับอ่าไอตัวแรก ๆที่เราแนะนำอ่ะก็คือ front end หมดเลยเนาะนะครับแล้วก็ตัว Node.js เนี่ยเราก็จะเอามายุ่งกับฝั่ง back end กันในบางส่วนด้วยนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครบอกว่าทำเว็บนะครับอยากจะเรียนเขียนทีเดียวนะครับเราก็ใช้หมด JavaScript กับ TypeScript ก็เป็นทางเลือกที่ดีในการเอาไปใช้นะครับแล้วถ้าเกิดพูดถึงฝั่ง cross platform บ้างล่ะนะครับ เขียนแอปทีเดียวใช้งานได้ทั้ง iOS Android นะครับ Windows Mac Linux นะครับ มีอะไรบ้างมาลองดูฮะ ตัวแรกเลยครับก็คือ React Native นั่นเองครับ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดใครสายเขียน React มาอยู่แล้ว การที่เข้าใจ React Native ก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะ คุณก็แค่เข้าใจ Life Cycle ของมันนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เข้าใจกระบวนการ Life Cycle ของภายในอุปกรณ์นั้นๆ ระบบนั้นๆ แพลตฟอร์มนั้นๆ นิดหนึ่งคุณก็สามารถลุยต่อได้แล้วนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ฮิตมากๆเลยนะครับ ก็คือ Flutter นั่นเองครับ จริงๆ Flutter ก็ทำได้ทั้งเว็บ ทั้งแอป ทั้งโอ้โห ทั้งคอมพิวเตอร์แอป อยู่ใน โอ เอส ของเราเนาะนะครับ สามารถทำงานได้หมดเลยนั่นเอง ข้อดีก็คือ performance มันดีมากๆเลยนะครับ เวลาเขียนเราจะใช้ภาษา Dart ในการเขียนเนาะ performance จะดีกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัว React Native นะฮะ แล้วถ้าเกิดเป็นทางฝั่ง Data ฝั่ง Python ฝั่งอะไรพวกนี้เรามีอะไรบ้างนะครับ เอาจริงๆแล้วมีเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น TensorFlow นะครับสำหรับใครที่อยากทำสาย Machine Learning นะครับ หรือรวมถึง PyTorch ครับผม แล้วก็ตัว Scikit-learn เนาะสำหรับใครที่อยากทำ Data นะครับ การคำนวณประมวลผลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะยุคนี้ยุค เอ ไอ เนาะนะครับกับยุค Data นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะเข้ามาสายนี้นะครับ ก็มีเครื่องมือประมาณนี้ให้เราเรียนรู้กันได้เลยนะครับ และสายสุดท้ายของเรานะผมที่เราจะมาอัปเดตเทรนด์ในปี สองพัน พันยี่สิบสาม กันก็คือ Infrastructure as Code นั่นเองครับ หรือว่า ไอ เอ ซี นะครับ แน่นอนครับสายนี้นะสำหรับใครที่แบบว่าถ้าเกิดในตอนนี้อยากจะสร้าง infra อะไรต่างๆขึ้นมานะครับ แล้วก็เออถ้าเป็นแต่ก่อนเนาะก็จะต้องไปนั่งลงนู่นลงนี่ใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราสามารถเขียนโค้ดไปทีหนึ่งเนาะนะครับ แล้วก็สั่งให้เขานะครับผมทำงานตามที่เราระบุไว้ได้เลยนะครับ อยากได้อะไรติดตั้งเวอร์ชันไหนนะครับ ก็แค่เขียนเป็นคำสั่งไปนะครับ อาจจะเป็น YAML นะครับ เป็นไฟล์อะไรประมาณนี้นะครับ แน่นอนครับว่าเครื่องมือที่ฮิตๆกันนะครับผมหรือของที่ฮิตกันเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็น Terraform นะครับหรือรวมถึง เอ ดับเบิลยู เอส CloudFormation นะครับแล้วก็ตัวส่วนของ Ansible นั่นเองนะครับ อันนี้ก็สามารถลองไปดูได้นะครับ และสุดท้ายครับ การที่เราเนี่ยนะฮะดูโปรเจกต์ของเราเรียบร้อยแล้วเนาะจากห้า checklist ของเรานะครับแล้วก็ดูเทรนด์เรียบร้อยแล้วนะครับ มีอีก สาม เรื่องนิด ๆ หน่อย ๆ ที่เราอยากจะเน้นกันเวลาเราจะเลือก Tech Stack นะฮะ นั่นก็คืออย่างแรกครับ อย่าตามเทรนด์กันเยอะเกินครับ เฮ้ย จริงเหรอ จริง เพราะว่าบางทีนะครับผมการที่เราตามเทรนด์อะตามเทรนด์ได้อัปเดตข่าวสารได้นะครับแล้วก็รู้ว่าเออมันมีอะไรใหม่ เราจะได้หยิบมาใช้ในอนาคตเนาะแต่บางทีนะครับเราจะต้องเลือกให้มันเหมาะกับโปรเจกต์ของเรามากกว่านะครับก็คือตามเทรนด์ได้ แต่ดูนะว่าอันไหนที่เหมาะกับโปรเจกต์เรา เพราะว่าบางงานมันก็เหมาะกับบางเครื่องมือจริงๆนะฮะอย่างที่สองครับคือพยายามอย่า mix stack กันมั่วนะฮะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ แน่นอนว่าเราก็คงไม่พ้นเนาะ ChatGPT Google Bing นะครับ ไป search หาเจอนะฮะ การที่เรารวมกันมั่วซั่วเนี่ยนะครับ ก็เป็นการเพิ่ม complexity เนาะ หรือว่าเพิ่มความซับซ้อนในโปรเจกต์เราเพิ่มเข้าไปด้วยเนาะทุกคน และสุดท้ายครับผม เราไม่ได้ทำงานคนเดียวครับ เราลองหันกลับไปดูทีมด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกสบายรู้สึก comfort เนาะกับตัว tech ตัวไหนนะครับ แล้วก็เอามาพูดคุยกันในทีมนะฮะก่อนที่เราจะเลือกของอะไรไปใช้ แล้วก็ก่อนที่เราจะ commit กับลูกค้านะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือวิธีการในการเลือก Tech Stack Library หรือว่า Framework ต่างๆ มาใช้งานนั่นเองครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้ชี้นะว่าเฮ้ยไอเนี้ยเหมาะไม่เหมาะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับงานของเรานั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วลองเอา checklist พวกนี้ไปลองเขียนแล้วก็ไปลองไล่เรียงดูก่อนที่เราจะคุยกันในทีมได้เลยนะครับ และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์พวกเราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย